สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เป็นวางแผนเทรดประจำวันที่ หก มีนานะครับ ก็ วันนี้นะครับแผนเป็นอย่างไรนะครับ อาจจะมีการรีแผนนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็เริ่มจาก Euro USD เหมือนเดิม Euro USD เนี่ยสามารถ เทรดแผนเดิมได้นะครับ หรือว่าจะลองแผนใหม่ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะ มีความนะครับรีแผนนิดนึงนะครับ มีความรีแผนนิดนึงก็คือตรงนี้ นะครับ ก็คือย่อกลับมาแถวๆเนี้ยอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปดสามศูนย์ศูนย์ บริเวณแถวๆเนี้ยนะครับ ก็ buy ได้ครับผมเนี่ยบริเวณแถวๆเนี้ยนะครับผมก็คือรอให้มันย่อกลับมาแล้วมันม้วนคืนกลับไปครับผมก็คือแบบ อย่างนั้นก็ต้องปิดเป็นแท่งเขียวพร้อมกับ volume ซื้อแบบเนี้ย พี่บี้ก็ซื้อไปแล้วก็ ที พี ที่ด้านบนนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้แผนไปสองแผนก็คือตรงเนี้ยโซนหนึ่งนะครับ แล้วก็ แถวๆตรงเนี้ยพี่ๆนะครับผมจะตีโซนให้นะแถวๆตรงเนี้ย อีกไม้หนึ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอา safe ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเอา safe นะครับ สามารถนะครับ ย่อกลับมาแถวๆนี้ ดีกว่า ถ้าเกิดว่า safe เนี่ยรอรับแถวนี้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าจะดีแผนใหม่ใช่ไหมก็แนวรับตัวเนี้ยนะครับ แนวรับตัวเนี้ยบริเวณเนี้ยก็จะน่าสนใจพี่นะตรงเนี้ย หนึ่งจุดศูนย์แปดสามเจ็ดสี่นะครับ ประมาณเนี้ยก็ได้นะครับ ก็คือรอให้มันย่อกลับมา test แนวรับแถวๆนี้นะครับ ย่อกลับมานะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ม้วนคืนกลับขึ้นไปก็ได้ครับผม ม้วนคืนกลับขึ้นไป นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะให้โซนไว้ประมาณนี้ ผมจะให้โซนไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็ใต้นี้ก็ได้ประมาณนี้ แต่มันต้องปิดเป็นแท่งเขียวนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบว่าการที่มันย้อนกลับลงมาเนี่ยหรือหรือหรือให้เป็น choice เสริมก็คือ กรณีที่มันโผล่กลับขึ้นไปพี่พี่โผล่กลับขึ้นไปตรงเนี้ยนะ โผล่กลับขึ้นไปเหนือตรงเนี้ยนะ เนี่ยก็คือปิดเป็นแท่งเขียวก่อนโผล่กลับขึ้นไปแบบเนี้ยเราก็ทำการ buy ไป ย้ำอีกหนึ่งรอบว่าให้มันปิดเหนือแท่งนี้ก่อนนะอย่างน้อยเนี่ยแท่งเทียนสีเขียวต้องปิดเหนือ หนึ่งจุดศูนย์แปด ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับถ้าปิดเหนือกลับไปได้เราจะ buy แต่ถ้าเกิดว่าใครรอแผน safe ก็คือเราย่อกลับมาแถวๆเนี้ยกลับตัวแล้วค่อย buy ประมาณนี้ครับผมดังนั้นเนี่ยแผนประมาณนี้ อี ยู เนี่ยเล่นหน้า buy เหมือนเดิมเพราะว่า Day เอช โฟร์ แล้วก็ เอช วัน ก็คือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถามผมนะผมจะรอแผน safe ก็คือผมจะมารอแถวๆนี้แหละนะครับรอให้มันเด้งแล้วม้วนคืน กลับขึ้นไปยืนใน อี เอ็ม เอ สองร้อยได้ผมก็จะ buy ประมาณนี้นะครับ มาทีนี้อ่าตอนนี้ผมมีไอเดียที่เรียกว่า จะอ่า มีไอเดียที่จะแชร์แผนเทรดให้คุณผู้ชมนะครับก็คือจะมีระบบเทรดเนี่ยประมาณหลายระบบอยู่นะครับเดี๋ยวจะเอามาฝากกันนะครับใครชอบระบบไหนก็ให้เทรดระบบนั้นแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเทรดระบบที่มัน safe safe นะครับก็รอดูกันว่าอ่าหลังจากที่ผมเปลี่ยนไปเป็น system trade เนี่ยผมจะเทรดระบบไหนนะครับอ่า ก็ประมาณนี้ทีนี้ไปดูทองคำบ้างครับผมทองคำนะครับ Day เป็นแบบนี้ผมอ่า time frame Day ขึ้นนะครับ เอช โฟร์ ขึ้นแน่นอนว่า เอช วัน ก็ขึ้น ถ้าเป็นลักษณะนี้ครับผมเนี่ยถ้าเป็นลักษณะนี้ส่วนตัวนะครับผมจะรอดูลาดราวให้มันตั้งทรงให้มันตั้งกรอบอะไรก่อนว่ายังไงตอนเนี้ยผมยังคงนะครับตอนนี้ผมยังคงอยู่กับแผนเดิมนะครับก็คือรอให้มันย่อกลับลงมาแล้วจะหาจังหวะในการ buy นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแนวรับเนี่ยอยู่ไกลๆก็คือประมาณสักหนึ่งอ่าสอง สองหนึ่งหนึ่งสองนะครับมันจะมีกรอบที่เป็นอย่างน้อยก็จะเป็นแนวรับอยู่แถวๆนี้นะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะของกรอบประมาณนี้ถ้าเกิดว่าจะ buy ใช่ไหมผมจะรอ buy แถวนี้ถ้าเกิดว่าแผน buy ประมาณไหนก็คือรอให้มันมาชนใช่ไหมแล้วก็เด้งขึ้นแบบนี้แล้วก็หาจังหวะในการ buy นะครับ pattern ประมาณนี้นี่นะครับแล้วก็ค่อย buy ขึ้นไปครับผมอ่าประมาณนี้ครับประมาณนี้ทั้งทองคำแล้วก็ อี ยู เนี่ยเล่นหน้า buy ครับผมวันนี้